สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะและคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกนะคะใน30วันนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอเช็คพลังงานในปัจจุบันกันก่อนนะคะว่าตอนนี้พบเจออะไรกันอยู่ ตัวชาวราศีพิจิกเองนะคะคนที่ยังโสดอยู่อะค่ะ ในตอนนี้นะคะคุณอยากจะมีความรักที่ดีความรักที่คนสองคนมอบความรักให้แก่กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้อะค่ะบางคนอาจจะสานสัมพันธ์กับคนที่1นะคะเป็นรักสามเศร้าหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยนะคะหรือว่ามีมือที่3เข้ามาหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ด้วยก็ได้เช่นกันค่ะเหมือนตอนนี้เรากำลังมองหาลู่ทางนะคะว่าจะเอายังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้อะค่ะเพราะเราก็อยากจะมีความรักที่ดีหรืออยากให้ความรักที่มันมีกันแค่2คนน่ะค่ะไม่อยากจะหลบซ่อนไม่อยากทำอะไรลับๆล่อๆหรือว่าไม่อยากมีความรักที่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นแล้วนะคะ ขอดูพลังงานในเดือนกรกฎาคมกันบ้างนะคะว่าความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ ในช่วงกรกฎาคมนะคะอาจจะมีเรื่องให้เสียใจหรือผิดหวังหน่อยนะคะในช่วงต้นเดือนนะคะ ในช่วงกลางเดือนก็ อาจจะต่างฝ่ายต่างอยู่ ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักนะคะส่วนปลายเดือนนะคะดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวเข้าหากันหรือว่าการพยายามประคับประคองอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ค่ะ ดูเหมือนความรักครั้งนี้ค่ะจะเป็นคนที่โดดเด่นหน้าตาดีนะคะหรือว่าคนที่เป็นตัวของตัวเองทั้งคู่ค่ะได้โคจรมาพบกันนะคะตัวฝ่ายชายเองนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าฉันเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมนะคะส่วนฝ่ายหญิงเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีเสน่ห์มากเช่นเดียวกันค่ะก็เลยเป็นออร่าเป็นความมั่นใจที่ต่างฝ่ายเนี่ยต่างมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นสิ่งนี้ด้วยหรือเปล่านะคะว่า ก็เลยทำให้คนสองคนน่ะค่ะไม่มีความพยายามนะคะที่จะปรับตัวเข้าหากันเหมือนอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะลดอีโกหรือว่าลดอะไรบางอย่างเพื่อปรับตัวเข้าหาเรามากกว่าแต่เราไม่อยากจะพยายามทำอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าปัญหาหรือว่าสิ่งที่คุณสองคนนะคะกำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้คืออะไรนะคะ กรณีที่มีมือที่3จริงๆนะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนรักอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ว่าคุณทั้งคู่ก็มาพูดคุยกันมาสานสัมพันธ์กันนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือว่า มันเห็นแค่กรณีนี้จริงๆอะ แปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะก็คือเป็นความรักที่มีมือที่3เข้ามาหรือว่าเราเข้าไปเป็นมือที่3นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะเราจะรู้สึกว่าเศร้าโดดเดี่ยวหรือว่า เหมือน เรารู้สึกว่าความรักครั้งนี้แบบ เหมือนถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวอะไรแบบนี้มัน คือบางทีเราก็ถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เลือกที่จะเดินออกมาหรือว่าจบความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันนะมันมีความสุขนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณไหมคะ ดูเหมือนว่าบางคนนะคะได้เจอเจ้าชู้ตัวพ่อเข้าไว้แล้วนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะดูดีค่ะแล้วก็รู้นะคะว่าจะบริหารจัดการความรักในรูปแบบนี้ยังไงนะคะเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ตายไหมนั่นเองนะคะก็คือ นะเขาเรียกว่าอะไรอะ ไหลลื่นไปได้เรื่อยๆนะคะดูไม่ค่อยมีความจริงใจสักเท่าไหร่นะคะเวลาที่ เหมือนกับโดนจับได้อะไรเงี้ยเขาก็จะทำเป็นนิ่งนะคะ ไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าจะใช้ความนิ่งสยบทุกอย่างนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ต่อไปจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ ถ้าเราเลือกที่จะสานสัมพันธ์กับเขาต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะอาจจะมีเสียใจบ้างหรือว่าผิดหวังบ้างอยู่บางครั้งนะคะในความสัมพันธ์แต่ว่าเราจะมีการเงินที่ดีนะคะไม่ได้ลำบากอะไรค่ะถึงแม้จะไม่ค่อยได้สื่อสารกันแต่ว่าก็ เหมือนมีความรู้สึกว่าเราอยู่ได้เรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วคนโสดที่โสดสนิทไม่ได้มีใครอะค่ะในเดือนนี้จะมีใครเข้ามาใหม่ๆไหมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่า คล้ายๆเคสแรกเลยนะคะ ก็คือว่าระวังคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าจะพูดคุยกับใครสานสัมพันธ์กับใครก็ให้ดูดีๆให้ระวังดีๆแล้วกันค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับความรักของคุณไหมคะในเดือนนี้ค่ะ เหมือนตอนนี้นะคะเรากำลังชั่งใจอะไรบางอย่างนะคะอยู่กับ ว่าใช้สัญชาตญาณตัวเองหรือว่าสิ่งที่ถูกต้องนะคะบางคนนะคะเหมือนกับว่า พยายามที่จะควบคุมอะไรบางอย่างด้วยนะคะเหมือนกับว่าอยากให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังไว้อะค่ะ แต่ว่า ระวังอย่างหนึ่งนะคะก็คือความทุกข์ค่ะเหมือนกับว่าตั้งแต่เปิดไพ่มามันไม่ได้มีไพ่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าดีใจหรือว่าสมหวังอะไรบางอย่างในความรักเลยนะคะมันมีแต่เรื่องให้เครียดแล้วก็ปวดหัวอะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือกหรือว่าทางที่ตัวเองเลือกนะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะเดี๋ยวมาดูกันบ้างค่ะว่า30วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะขอเช็คพลังงานปัจจุบันกันก่อนค่ะว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะรักกันดีนะคะไม่มีเรื่องอะไรให้ผิดหวังหรือว่าเสียใจนะคะถึงแม้จะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันหรือว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปได้ในอนาคตนะคะ ก็คือว่าทั้งคู่อะค่ะ เหมือนกับว่ายึดมั่นอีกฝ่ายหนึ่งไว้นะคะ พูดง่ายๆว่าซื่อสัตย์กับอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองค่ะมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ มาดูทิศทางความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้กันบ้างนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ ในขณะที่เขาอะค่ะทำอะไรเพื่อตัวเองหรือว่าทำการงานอยู่นะคะตัวเราเองบางทีนะคะอาจจะใช้อารมณ์หรือว่าดุไปบ้างนะคะ สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณทั้งคู่เหินห่างกันนะคะก็ระวังไว้ด้วยนะคะ ไพ่อยากบอกหรือแนะนำอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งนะคะหรือว่าคนรักของคุณนะคะเขาอยากจะมีการงานการเงินที่มั่นคงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะ ตอนนี้จริงๆเขาก็เริ่มมีขึ้นมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ยังไม่หยุดที่จะพยายามที่จะมีมากขึ้นหรือว่ามีความมั่นคงที่มากขึ้นอีกนะคะตอนนี้ก็ ไม่ต้องไปคิดสงสัยหรือว่าอะไรมากนะคะเหมือนกับอยากให้ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาในการสนุกกับการทำงานหรือว่าการสร้างฐานะสร้างตัวตนของเขาไปอะค่ะ เดี๋ยวมาดูความคิดความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันบ้างนะคะว่าในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างขอเริ่มที่ชาวราศีพิจิกเลยค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกเองนะคะ ถึงแม้ว่า ตัวคุณเองนะคะไม่ได้มีการ พูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์กันมากนักในช่วงนี้คือไม่มีความสม่ำเสมอนั่นเองนะคะแต่ว่าคุณก็ยังมีความมั่นคงนะคะเลือกที่จะรอหรือว่าทำอะไรดีๆเพื่อเขาทำสิ่งดีๆรอคอยเขานะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้คุณยังรู้สึกว่ามันยังมั่นคงอยู่มันยังมีความรักให้แก่กันอยู่อะค่ะตัวคุณเองดูไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าไม่ได้ร้อนใจอะไรนะคะก็ดีแล้วนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปแล้วก็ มีความมั่นคงมีความรักให้กันและกันค่ะ มาดูอีกฝ่ายหนึ่งกันบ้างนะคะว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับเราในเดือนนี้นะคะเขามองว่าเราเป็นคนที่สวยดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะแต่มีอะไรบางอย่างที่ เขามองว่าเราต้องแบกรับภาระอะค่ะเขาก็อยากจะพูดจาให้ความช่วยเหลืออะไรอยู่นะคะแต่ดูเหมือนเราอะไม่เปิดรับหรือเปล่าคะ เหมือนกับว่าในมุมมองของเขานะคะเขาพยายามจะสื่อสารแล้วเขาพยายามจะพูดคุยแล้วหรือว่าเวลาเรามีปัญหาเขาพยายามจะช่วยเหลือด้วยซ้ำไปแต่ว่าเราอะค่ะไม่รับโอกาสนั้นหรือว่าสิ่งนั้นหรือเปล่าลองทบทวนดูนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าไม่ต้องเครียดคิดมากอะไรนะคะเหมือนกับ อย่าไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากเกินไปอะค่ะใช้ชีวิตไปอย่างปกตินะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะราบรื่นไปเองอะค่ะ การพยายามในสิ่งที่ทำให้เกิดความผิดพลาดหรือว่า ทำให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่แย่ค่ะ อันนั้นมันจะไม่ดีมากกว่านะคะเหมือนกับว่า เหมือนตอนนี้เขายังไม่อยากให้เราทำอะไรมากนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าอยากให้ชาวราศีพิจิกอะค่ะออกไปใช้เวลากับเพื่อนหรือทำอะไรสนุกๆเติมสีสันให้กับชีวิตตัวเองบ้างนะคะบางทีเราอาจจะหมกมุ่นหรือว่าโฟกัสไปที่เขามากเกินไปทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไร ให้คิดมากในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เขามองเราในมุมมองความรักนะคะเขามองว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะที่แบบเวลาเขาให้ความช่วยเหลือหรือว่าเราไม่ต้องการหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้เอามาคิดมากนะคะ เหมือนเขามองว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วก็ความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้สม่ำเสมออย่างเงี้ยเขาก็ยัง มีมุมมองที่ว่า ขอแค่เขามีความมั่นคงเรามีความมั่นคงให้กันและกันก็พอแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าไพ่อะก็เลยไม่อยากให้เราคิดมากหรือว่าปรุงแต่งอะไรนะคะอยากจะให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปค่ะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับเรื่องราวความรักในเดือนนี้ค่ะดูทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ บางทีอะค่ะอาจจะเติมสีสันให้กับความรักก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าความรักความอบอุ่นมันยังมีไม่มากพอหรือว่ามันไปได้อีกได้มากกว่านี้อะค่ะก็ทำอะไรดีๆให้กันและกันหรือว่าพูดจาดีๆให้กันนะคะเดี๋ยวความรักมันก็จะหวานๆแล้วก็สดชื่นเองค่ะมันไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงค่ะถ้าอยากจะให้หวานกว่านี้ก็เติมความรักให้กันเท่านั้นเองค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนมีคู่แล้วก็คนโสดค่ะ เดี๋ยว มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันได้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าความรักของพวกคุณนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ